ขั้นต้น ต้องขอบอกก่อนว่า อันนี้ขอพื้นที่ส่วนตัวประกาศ สื่อมวลชนคนไหนท่านใด สื่อไหนจะตัดเอาไปทำมีม แชร์ ไม่ต้องขอตัดไปเลยนะคะ คนที่ฟ้องหมอมีคนเดียวคืออัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ฝากถึง and the gang นะคะ ฝากไปเลย ว่า หมอกับคุณอัจฉริยะ ถ้าคนตามข่าวหมอกับอัจฉริยะ มา 3-4 ปีก่อน จะรู้ว่า หมอช่วยเหลือชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ทั้ง ทุนทรัพย์ และ ที่ปรึกษาทางการแพทย์ในหลายๆคดีฆาตกรรม อาชญากรรม หมอไม่จำเป็นที่จะต้องบอกว่าตัวเองอาสาตรงไหนทำอะไรแล้วทุกโพสต์ไม่จำเป็น หมออยู่เบื้องหลังหลายๆอย่างก็ได้ ฉะนั้นการที่คุณมาฟ้องหมอว่าหมอหมิ่นประมาท อันนี้ฝากถึงคุณอัจฉริยะนะคะ ทนายเดชาไม่ต้องแสลน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคุณ ฝากว่าในสลิปการโอนเงิน2 ล้านกว่าบาท 2-3 ล้าน เข้าชื่อคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ถ้าคุณจะบอกว่าเป็นการให้โดยเสน่หา หมอก็โง่เองแหละค่ะ ที่โอนเงินให้ ในชื่อบุคคล ลืมคิดว่าชมรมควรจะมีบัญชีของชมรม ซึ่งใครจะโอนเข้าบุคคล กรุณาคิดอีกรอบหนึ่งนะคะ อย่างโง่แบบที่หมอจัดง่าวมา เนื่องจากว่าวันหนึ่งเราขอเขาดู statement ว่าเอาเงินไปใช้ทำอะไร แล้วมันไม่ได้แบบชอนบุรณหิรันน่ะ มันจะ feel โง่ แล้วการให้โดยเสน่หา ถ้าคุณจะบอกว่าให้โดยเสน่หาก็ได้ แต่การที่คุณมาฟ้องหมอว่าหมอหมิ่นประมาท หมอก็ฟ้องเนรคุณคุณได้เหมือนกันนะ อะไรที่จะต้องอยู่ที่ศาล หมอไม่ขอไม่พูดละกัน เนื่องจากทุกคำพูดทุกสิ่งทุกอย่าง มันถูกเก็บเป็นหลักฐาน ที่ใช้ในชั้นศาลทั้งหมด หมอพูดเท่าที่หมอพูดได้นะคะ และเคลียร์ตัวเองเท่าที่เคลียร์ได้ เรื่องของคดี ทั้งคดีเพชร และคดีของคนไข้ เอาเรื่องคดีเพชรก่อน หมอไม่ผิด แล้วหมอรับสารภาพทำไม มันเป็นเรื่องที่หมออธิบายไปแล้ว ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันมี A B C มันคดีของ A B C A กับ C หมอกับโจทก์ไม่รู้จักกัน B เป็นคนโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน และก็มีหนึ่งคน ขอไม่เอ่ยชื่อ แต่ไม่ใช่ทนาย เป็นทนาย แนะให้หมอยอมความ ซึ่งไอ้แนะให้หมอยอมความนั่นน่ะหมอไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เซ็นไปนั่นน่ะ มันคือการเซ็นอะไรที่เขาเอาไปตลบหลังหมอได้เอาอย่างนี้ละกันแต่ทุกเรื่องอยู่ในศาล และขอให้ทุกคนใช้สติจิตและวิจารณญาณในการค่อยๆฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดอย่างนั้นเหรอวะ แล้วทุกคนจะเข้าใจแบบที่หมอไม่ต้องอธิบายเลย เพราะคนเชื่อหมอก็จะเชื่อ คนไม่เชื่อหมอ อธิบายให้ตายสลิมก็คือสลิมไม่เชื่อก็ช่างแม่งจบ คนอย่างหมอกับเงินแค่10 ล้าน15 ล้าน คำถามต่อไป หมอร้อยไหมแบบไม่ได้มาตรฐาน ฉีดฟิลเลอร์หรือฉีดอะไรสารเติมเต็มโดย เกินราคาทำให้หมอถูกพักใบอนุญาต3 เดือนจริงหรือไม่ คำตอบคืออีเหี้ยกูเพิ่งเคยได้ยินนี่แหละค่ะ ไม่จริง วันเสาร์นี้หมอจะมีผ่าตัดผ่าซีสให้คนไข้ ถ้าหมอถูกพักใบอนุญาตกูจะผ่าได้ยังไงคลินิกกู17 สาขาฮัลโหล เวลาจะ ตรรกะมันจะเป็นบ้งๆแบบเนี้ยเช่น หมอ เอาเพชร15 ล้าน จากคนขายเพชรแล้วออกไปซื้อกาแฟ แล้วออกไปเลย แล้วขอตัวไปซื้อกาแฟแล้วเดินออกไปเลยแล้วคนขายเพชรก็ให้หมอหยิบเพชรเอาออกไปซื้อกาแฟและเดินออกไปเลยลักทรัพย์ หมอฟังเองหมอยังแบบมันเกิดแบบนี้เหรอวะสมมุติว่าเราจะไปซื้อทองในร้านทอง แล้วบอกว่าอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะทองเอาไม่ต้องเพชร15 ล้านเลยเอาทองเส้นละ สลึงเดียวก็ได้ไม่ต้องทองเลยเอาอะไรเดี๋ยวร้านทองก็ได้ดูดีดูโอเคสุด ใส่ทองไปแล้วบอกว่าจะไปซื้อกาแฟร้านทองเขาจะอยู่เดินออกจากร้านไหมข้อแรกไม่ต้องอะไรเลยเอาแค่นะไปกินข้าว แล้วอาหารมาขอเดินออกไปซื้อกาแฟออกไปซื้อน้ำแล้วถือจานข้าวออกไปถามว่าเจ้าของร้านข้าวจะให้ถือออกไปไหม ถ้าให้ถือออกไปร้านข้าวบ้าไหม ไม่ต้องอธิบายในตัวของมันเองไปฟังดีๆแล้วจะเข้าใจแค่นั้นเองนะแต่แล้วหมอก็พูดได้แค่นี้แหละว่าหมอก็ฟังดูแล้วแบบอ๋อเหรอกูทำอย่างนั้นเหรออ๋อเหรอมันเป็นอย่างนั้นเหรอเรื่องมันเป็นอย่างนั้นได้ด้วยเหรอวะอ๋อโอเคได้ก็ได้หมอของขวัญ คลินิกจะเปิดพรุ่งนี้ คิวนัดจองเอียดเต็มเปี้ย ถูกพักใบประกอบวิชาชีพ เพราะ อะไรนะร้อยไหมไม่ได้คุณภาพไหนอะหนังสือของแพทยสภา ไหนคำเตือนคุณเอาชื่อหมอไป search ในแพทยสภาสิ และอะไรนะถูกพักใบประกอบ3 เดือนเนื่องจากฉีดสารเติมเต็มซึ่งก็คือฟิลเลอร์โอเคฉีดสารเติมเต็มแล้วคิดราคาแพงบอกเลยค่ะ หมอไม่เคยทำอะไรถูก ไม่ใช่ right นะหมอไม่เคยทำอะไร cheap ก็หมอมั่นใจอะว่าฝีมือกูดี แล้วมันผิดเหรอที่หมอจะชาร์จแพง ผ้าใบสีจานดินสอปากการาคาเท่ากันประเด็นอยู่ที่คนวาด โบท็อกฟิลเลอร์ราคาเท่ากัน ประเด็นอยู่ที่คนฉีด ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ไม่ต้องมาเป็นคนไข้หมอก็จบหมอคิวเต็มแน่นเอียดมหาศาล จบนะ สวยๆเบาๆเคลียร์ ไหมไม่เคลียร์แล้วแต่เคลียร์ขอบคุณ FC Love you สลิมด่าอย่าให้เห็นเห็นแคปฟ้องสุดซอยตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานแบ่งทั้งหมดตอนนี้ตอนแรกแบ่งเป็น3ระดับ หมิ่นไหมวะ หมิ่น เฮีย เดี๋ยวรอหมิ่นไหมวะเนี่ยอาจจะบวกลบฟ้องไม่ฟ้องแค่ขอให้ขอโทษหรืออะไรแล้วแต่หมิ่นไหมวะยังบวกลบไงมันทำเอาผิดทางด้านกฎหมายไม่ได้หมิ่น อันนี้อาจจะฟ้องล้านหนึ่ง หมิ่นเฮี้ยเนี่ย มีคนหนึ่งโดนแน่ๆ50 ล้านเพราะหมอเอาของขวัญคลินิกฟ้อง ของขวัญคลินิกส่งสรรพากรปีละหลายร้อยล้าน ดังนั้นถ้ามันเสื่อมเสียถึงของขวัญคลินิกมันฟ้อง50 ล้านก็ดีขึ้นค่าวางศาล 200,000 หมอวางได้10 ศาลเลยไม่ติด ค่าทนาย5 ล้านจ่ายได้5 ทีม4 ทีมอีกทีมหนึ่งทีมเจรจาโอเคนะจบ เรื่องที่ โทร คนในรัฐบาลโทรหาทั้งเพจอาสาต่างๆหมอขอไม่เอ่ยชื่อเพจแล้วกันนะใคร ที่ตามหมอจะรู้ว่าหมอทำงานให้กับอาสาใดบ้างและอาสาที่ไม่ออกหน้าและอยู่เบื้องหลังอีกมหาศาลเพราะดิฉันไม่ต้องถ่ายทุกรูปและอยู่ทุกที่เพราะคนมันตามเข้าใจใช่ไหมมันถ่ายทุกรูปอยู่ทุกที่ไม่ได้เพราะไม่งั้นกูโดน sniper เลยอย่าบอกว่าหมอหิวแสงเพราะอย่าลืมว่าแสงที่ดูอยู่กูมีอยู่ตอนเนี้ย มันคือแสงไม่ใช่สปอตไลท์อย่างเดียวมันเป็นแสง sniper ด้วยถูกไหม นั่นไม่จำเป็นต้องหิวแสง ได้แสงมาแล้วอิ่มเหรอหรือยังไงแต่การที่โทรไปในเพจอาสาแล้วบอกว่าถ้ามี หมอของขวัญ ราชการจะไม่ช่วยอะไรเลยทั้งที่การช่วยนั้นคือการเปิดศูนย์รอยต่อเปิดศูนย์พักคอยเปิดโรงพยาบาลสนาม คุณจะไม่ช่วยอาสาแปลว่าคุณจะไม่ช่วยประชาชนนะงั้นหมอขอเคลียร์ตอนนี้เลยแล้วกันหมอไม่ข้องแวะกับทุกเพจอาสา ทั้งหมดเลย ทั้งเราต้องรอด ทั้งเส้นด้าย ทั้งอีจัน ทั้งกระจกเงา ทั้งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ทั้งทุกโรงพยาบาล พักทุกศูนย์พักคอยเอาชื่อหมอออกหมอขอช่วยประชาชนในฐานะหมอของขวัญจบนะคะ ถ้ามันจะเยอะเบอร์นี้ ถ้ามันจะต้องผู้หญิงคนหนึ่งจะต้องถูกคุกคาม ล่าสุดเห็น ใครจะได้รับอิสรภาพนะชื่อเจสซีอะไรอะที่เป็นเขาเป็นอะไรเก่านปชมาเก่าที่แย่งปืนด้วยมือเปล่าอะ แล้วเขาติดคุกตั้งแต่วันนั้นอะ5 ปี 53 54 something อะจนถึงเนี่ย เพิ่งจะได้รับอิสรภาพไปเมื่อวานมั้งจะไม่ผิด และสามีเขาถูกอุ้มฆ่าหลังจากลี้ภัยและเขารู้เพิ่งจะรู้มั้งเนี่ย นี่คือความน่ากลัว ของประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเหรอ หมอคนหนึ่งพิษภัยมีไหม มียังไง แล้วทำไมหมอไปอยู่ในเพจไหนหรือไปอยู่ในอาสาไหน จะต้องโทรมาบอกว่าถ้าหมอของขวัญออกหน้า ราชการ จะไม่เอาด้วย ไม่เอาด้วยคือไม่เอาอะไรไม่ช่วยประชาชน ไม่เอาด้วยคืออะไร เอาเป็นว่า หมอไม่ได้มีความสัมพันธ์แล้วกันนะหมดเลยกับทุกเพจเชิญคุณราชการช่วยทุกเพจได้เต็มที่เลยค่ะจบแล้วกันนะ